บัดนี้วันที่13กุมภาพันธ์2568เป็นครั้งที่42ที่ข้าพเจ้านางสาววริศราสายบุตรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระบริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาัจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น <c oughs> มีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอน บทที่หนึง่งบทสวดชมนมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัาทธม,มังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกขาทางสั <c oughs> กเคกามีจะรูเปขิริสิคารตะเตจันทาลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาหานีเคหะวัตถุมหิเคเตพุมมาจะยันตุเทวาจะลาธราวิสเมยักขคันธรรมพนาคาติดทันตาสันติเกยัง มนีวรวัจจนางสาทวโวเมสุนันตุธรรมสวนการโรยามพะทันตาธรรมสวนการโรยามพะทันตาธรรมะสวนการโรยามพะทานตาบทที่สองบทสวดบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยมามะอิมินาสการนะธรรมังอภิปูชยมามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกรา,พรรา,า,ราบพระรัตนตรัยอรหังสมาสัมโบโทวผะขวะ พุททางพระวันตังอภิวาเทมิสวากาโตพระขวตาธโมธัมมังนมัสสามิสุปฏิปโนพระกวตโตซาวกสรังโคสร้างคังนม่ามิบทที่4บทสวดนมัสการสิทธิขาถานโมตัสสะพระขวัตตัวรังห์ตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวตตัวรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระควัตตัวรังห์ตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่หบทสวดไตรสารนคมนปาถะ พุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังธารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธรรมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิมีสารนังอัญังผู้โธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสุติเมโหตุสัปทานัตถิมีสารนังอัญังธรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสุติเมโหตุสัปทานัตถิมีสารนังอัญังสังโฆมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสุติเมโหตุสัปทา บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสภะคะวะระหังสมาสัมปุทโธทวิชาจรปนาสัมปนโนสุปโตโลกะวิทูอนุตโรตปุริสะธรรมะสาะธิสัทถาเทวมนุษานางพุทโธภคคะวาติบทที่8ธรรมานุสติสวาคาโตภะคว,วาตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิกโกโอปะนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยุหิติบทที่9้าสังคานุสติสุปติปันโนภะควาโตซาวกะสรังโค อชุปฏิปันโนภะควัโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะควัโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควัโตสาวกสังโฆยัติทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคคลาเอสาภะควัโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญเชลีกะรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติบทที่สิบรัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมะกตานิภูมมานิวายานิวะอัฏฐลิเคสัพเพวะภูตาสุมานาพระวันตุอทโธปิสังกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถะสัพเพเมตังกโรธะามานุสิยาปชายะทิวาจัตโตจะหารันติเยผะริงตัสมาหิเนรัถาอปปมมตายัางกินจิวิตัง อิทวาหุรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณีตังณโนสมังอิทธิตถาคเตนะอิธรรมปีผู้เทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุขยังวราคังอมตังปณีตังยะทัชคาสักยมุนีสมาหิโตณเตนะธรรมเณนะสมัตติกินจิอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุ ยมพุทธเศรษฐปริวัตตยีสุจริงสมาธิมานาันทริกันยะมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิทมีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสติโหตูเยบุคละอัฏฐสตางปสัสสทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยา สุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพาลานิอิธมปีสังเคราตนางปณิตังเอเตนสัจเจนะสุวติโหตุเยปุสยุตตามนัสาธรมเหนะนิกามิโนโคตะมะสานะสะนำหิเตปฏิปัตาอะมาตังวิไคหะรัฐามุธานิมพุติง พุทธะมานาอิทัมปิสังเครตนนัตังหปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยะทินทกคีโลปะทวิงสิโตสิยาจะตุมพิวาเตพิอสัมกะปะกัมปิโยตะทูปะมังสัมปุริสังวัฏามิโยอริยะสจานิอเวจะปสติอิทัมปิสังเครัตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะส,สุวติโหตุเยอริยะสจานิวิหาวะยันติ พัมพีระปัญเยนสุเทสิตานิกินจาปิเตหนติปุสามปะมัตตาณเตภะวังอัฏฐมะมาทิยันติอิทัมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุสหาวัะทัศนะาสาัมปทายะตยสุธรรมาจหิตาภะวันติสกายะทิติวิจิกิจจิตันจ ลีลัมพตังวาปิยะทันติกินจิจตูหะวาเยหิจะวิปปมุตโตจะจติทานานิอภพโภกาตุงอิธรรมปิสังเครตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสวัตติโหตุกินจปาปิโสก,กม,มังกรติปาปกังกายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภาพโโสตสะปตะจทายะอภพปตาทิตะปะ ทัศุตตาอิทัมปีสังเคระตนะงัณิตังเอเตนะสัจเจนะโสวติโหตวุวะคัมปะคัมวะนปะคุมเพยยะพาผู้สิตังเขคิมหานามาเสเะทาตมะสมงคิมเหตตาทูปะมังธรรมาวรังอเทสยินิพานคามิงปะระมังหิตายะอิทัมปีพุทธะตนะงัณิตังเอเตนะสัจเจนะโสวติโหตุ วโรวรัญยุวรัรโทวราหโรอ,อนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิธรรมปิพุทธัตนงปณิตังอเอตินะสจินะสสวติโหตุขีนานปารานังนวะนวังนัตถิสัมภวังวิัตะจิตตายติเกภวัสมิงเตคีนปีชาอาวิรุษหิชตา,านิมพาณิทีรายะธรรมยะถายยมปฏิโป อิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยานิถาภูตานิสมะขตานิภูมานิวายานิวะอัฏฐลิเกตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวติโหตุ ยานีทะภูตานิสมะคตานิภูมานิวายานิวะอัฏฐลิเกตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธรรมังนัมัสสามะสวัตติโหตุยานีทะภูตานิสมะคตานิภูมานิวายานิวะอัฏฐลิเกตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมัสสามะสวัตติโหตุบทที่11อ็ัตานติยาปริตสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสัตาปวัชิตโตสัพพะเวรามติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพีเต ติโยวิรชันตุสัพเพโรโพวินัสตุมาเตภวัสวันตารโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนะศีริสะนินจังวุธาปัจจายโนจัตโรารโธรรมวัทันติอายุวันโนสุขังพลังบทที่12องธิตยยปริยายสูตร อวังเมสุตังเอกังสมย,ยังพรขวาขยายังวิหารติขยาสีเสตทิงพิขุสหัสเสนะตันตระโขพรขวาพิขุอมันเตสิสัพพังพิขเวอทิตตังกินจะพิขเวสัพพังอทิตตังจับขวิน พิเวอทิตตังรูปอทิตาจักขุวิญญานังอธิตังจักขุสปัสุวะทิโตยมปิทังจักขุสปัสปัจจ้าปะชติเวทยิตังสุขังวะทุขังวะทุกสมุสุขังวะตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอทิตังราภักินาโทสกินาโมหกินาอธิตังชาติยาชาลมณัีนาโสเกหิปริเทวหิทุเกหิโทมนัสิหิปยาสิหิอธิติติวาทมิ สูตังอะทิตังตัสตาอทิตาสูตรวิญญาณังอะทิตังสูตรัสสะพัสสาวทิโตยัมปิทังสูตรัสสะพัสสะพัสจยาปัวสติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกสุขุสขังวาตัมปิอะทิตังเกนะอะทิตังอะทิตังราคัคคินาโทสกินาโมหัคคินาอะทิตังชาติยาชาลัมมะนันเนนัสูเกหิปริเทเวหิทุกขิหิโทุมณสิหิปยาสิหิอะทิตตินติวาธามิการังอะทิตังคันธาอทิตาคานาวิญญาณังอะทิตังคานาสัมปัสสาวะทิโตยัมปิทัง กานาสัมผัสจัปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกสมุสุขังวะตามปีอาทิตตังเกณนาอาทิตตังอธทิตตังราคติกนาโทสักกินาโมหก,กินาอาทิตตังชาติยาชาลามะเนนเนนสโศกเหิปริเทเวหิทุเขหิโท,ทมนาสหิปยัยาสสหิอธทิตตันติวาทมิ ชีวหาอธทิตตาราาอทิตาชิวหาวิญญาณังอธทิตตังชีวหาสัพพสุวัติโตยัมปิทางชีวหาสัพพสัพพจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกังวาอาทุกสุโมสุขังวาตัมปิอธทิตตังเกนะอาทิตตังราอทิตังราคัดกินาโทสักินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชาละมะเนเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกิหิทมนาสิหิปยาสหิอทิตตันติวาธมิ กายโยอทิโตพลธรรมพาทิตากายวิญญาณอทิตังกายสุปสวะอธิโตยมปิทางกนัตสังขัจจะอบพชติเวทาิตังสุขังวาทุขังวาทุสุโมสุขังวะตัมปิอทิตังเกนะอทิตังราทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชาติยาชาลามนะเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนะสีหิปยาสหิอทิตตันติวาธมิมโนอทิโตยม อมมาทิตตามโนวิญญาณังอธทิตตังยะมโนสัมปสุทติโตยัมปิทางมโนสัมผัสปัจญยาปัสติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกสุโมสุขังวาตัมปีอธทิตตังเกนะอธทิตตังอธทิตตังราคักกินาโทสักกินาโมหกินาอธทิตตังชาติยาชาละมณะเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุขิหิเทวมณสิหิปยาสิหิอทิตเตนติวาธมิเอวังปัสสังพิกเวสุตตวะอริยสาวโกจุจักขูสมิงปีนิมพินทติ รูปสุินิมทตติจะกุวิญญาณนปินิมินทตติจะกุสัมผัสเสปินิมินทตติยำปิทางจังสักกุสัมผัสปจะปัจจยาปัจติเวทจยตังสุขังวาทุกังวาทุสุสุขังวะตัสมิงปินิมพินทติ โสตสัมมิงปินิมิตติสันเทสุปินิมินตติโสตวิญญาณิปินิมิตติันตสัมปัสเสปินิมิตติยำปิทางโสตสัมปัตสัพยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุกสมุสุขังวาตัสมิงปินิมินตติขานัสมิงปินิมิตติคันธสุปินิมิตติคานาวิญญาณปินิมิตติคานาสัมปัเสปินิมิตติยำปิทางคานาสัมปัตปัพยาอบาเชติเวทายตังสุขขังวาทุขังวาตตมมปิิิน ชีวะหายปินิมพินทติรัสีสปินิมพินทติชีวะหาวิญญาณปินิมพินทติชีวะหาสัมปัสสีปินิมพินทติยำปิดทางชีวะหาสัมปัสปัจยาปัจติเวทายตันสุขังวาทุกขังวาทุกสมุสุขังวาตัสมิงปินิมพินทติกายสมิงปินิมพินทติพลธรรมเพสุปินิมพินทติกายวิญญาณปินิมพินทติกายะสัมผัสสีปินิมพินทติยำปิดทางกายสัมผัสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกสมุสุขังวา ตัสมิงปินิมพินทติมนัสมิงปินิมพินทติธรรมสสปินิมพินทติมโนวิญญาณนปินิมพินทติมโนสัมภัสิปินิมพินทติยำปิทางมโนสัมภัสัพพชยาปัพพติเวทยิตังสุขขังวาทุขขังวาทุกสุมุสุขขังวาตัสมิงปินิมพินทตินิมพิทางวิราชติวิราคาวิมุตตติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวิจิตังพรหมจริยังกัตตังการณียังนาปรัง อิทตาญาติปจนาติติอิทัมโมจักภควาอัตตมัตตาเตภิกขุภควาตภาสิตังอะภินันทุงอิมัตสเมินจะปนาเวยะกะระนัสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสัสสะอนุปัฏฐายะอะเสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติบทที่สามอนันตลักษณะสุตัง เอวังเมสุตังเอกังสมย,ยังพระขวาพาราณสียังวิหารติสีปะนันเนมิกทาเยตันตระโขพระขาวาปัญจวัคคเยพิกุปะมันมาเตสีรูปังพิกเวอนันตารูปังปัญจิทังพิกเวอัตตาอภวะสานายทังรูปังอภาทายาสังวตัตเตยญาลพเทตจะรูปัเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยะสมาจักโขพิกเว รูปังอนันตารัตสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินาจะลัมพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนันตาเวทนาจะหิทางพิกเวอัตตาอาภววสานายิทังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะลัพพิตะจะเวทนา ยะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโหสีติยสมาจักโหพิกเวเวทนาอนันตาตัดสมาเวทนาอาาทายะสังวัตตินัจจะลมปติเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโหสีติสัญญานันตาสัญญาจารีทางพิกเวอัตตาอภววัฏนาอิทตัง สัญญาภาทายะสังวัตเตยละเพทดถาจัสัญญายะเอวังมีสัญญาหตุเอวังมีสัญญามาหสีติยสมาจักโคพิกเวสัญญานันตตาตสมาสัญญาอภาทธยะสังวัตตินะจะลลำพติสัญญายะเอวังมีสัญญาหตุเอวังมีสัญญามาหสีติสังขาราอนันตาสังขาราจะเหตทางพิกเวอัตตาอภวสังสุ นายทังสังคาราภาทายะสังวัตเตยุงและเพถาจะสังคารีสุเอวังเมสังคาราโหนตุเอวังเมสังคารามาเหสุนติยสมาจักคูพิกเวสังคารานันตาตสมาสังคาราภาทายะสังวัตตันตินะจะลัมพัตติสังคารีสุเอวังเมสังคาราโหนตุเอวังเมสังคารามาเหสุนติ วิญญาณังอนันตาวิญญาณนัจะเหตุทางพิกเวอัตาภาวสานะยีทังวิญญาณังอภาทาธยสังวตเตยยะรับเพาจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาโหสีติสีติยสมาจกโหพิกเววิญญาณังอนันตาต่อสมาวิญญาณังอภาทาธยสังวตตินัจจะลำพติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาโหสีติตังกินมัจถาพิกเวรูปังอนินจาวา นิจังวะนิจังวติอนิจังพันเตยมปานานิจังทุกขังวะตังสุขังวติทุกขังพันเตยมปานานิจังทุกขังวิปริณาธรรมังกาลังนนตังสามันุปัสสิตุงเอตังมามะเอโสหามาสมิเอโสมีอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมัยาถาพิขเวทนานิจังวานิจังวะตินิจังพันเต ยมปนานิจ no oh, oh, at no ังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรมังกาลังนนตังสามโนปสิตุงเอตังมะมะเอโสวามัสมิเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตยำปนานิจังทุกขังวา ตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานินจังทุกขังวิปริณาธัรมังกัลลังนุตังสมนุปปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมีนาเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาถาภิกเวสังคารานินจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปานานินจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานินจังทุกขังวิปริณาธรรมังกัลลังนุตังสมนุปปสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมีเอโสมีอัตติโนเหตังพันเต ตังกินมัจยถาพิฆเววิญญาณังนิจังวาอนิจังพาวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปาริณามธรรมังกาลังนุตังสัมมนุปสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะเสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตสมะติหะพิฆเวยังกินจิรูปังอจิตานักตะปจุปนัง อัตตังวาภิทาวาโอุลาลิกังวาสุกุมังวาหินังวาปนิงตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสามารถปัญญายัตถทัพพังยากาจิเวทนาติตานาคตาปจจุปนาอัตตทาวาภิทาวาโอุลาลิกาวาสุกุมังวาหินังวาปนิงตังวายาทุเรสันติเกวาสัพพเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตัง สมัตปัญญายะทัพทัพพังยากาจิสัญญาติตานาคตาปจุปนาอัตตาวาปหิตาวาอุริยะิกาวาสุกุมาวาหินาวาปนิตาวายาชูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนสุหะมะสีเมสุอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมัตปัญญายะทัพทัพพัง เยกเจจิสังขาราติตานาคตาปจุญนาอัตถทาวภปกขุท้าวโอลาลิกาวสุภุมาวะหินาวาปนิตาวายทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสุธรรมสัมมินเมสุอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมัตปัญญายะทัพทัพพัง ยังก ah um ันยังกิน so, จิวิญญาณังตีตานาขตตาปจุปัตนังอัตถตังวะปหิตาวาโอฬาลิกังวะสุกุมังวาหินังวาปนิตังวายันทุเรสันติเกวะสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนสุหะมะสมินะเมสุอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสามารถปัญญายะทัตทัพัง เอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวกโกรูปสัมิงปินิมินตติเวทนายปินิมินตติสัญญายปินิมินตติสังขารีสุปินิมินตติวิญญาณสมิงปินิมินตตินิพิ t h a งวิราชติวิราคาวิมุตติติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญานังโหติคีนาชาติวิสิตังโรมจริยังกับตังการณียัง นาประรังอิทัตตายาติตปชาณาติติอิทัมโวจ่าพะกกว่าอัตตะวนา,าปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปนาเวรยากะระณสมิงพันยะมานีปัญจวัคคียานางภิกขุนางอนุปาทายะอาศิเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ